สวัสดีครับ ถึงคราวของ Glock 21 ครับ Glock 30 ครับ Big Bore ของ Glock นะครับ วันนี้เราจะมาติดกันลื่นหน้าสไลด์กันนะครับ ที่ต้องได้ใช้ก็คือน้ำยาล้างเล็บแน่นอนครับ ก่อนอื่นก่อนใดๆขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เช็คดูไม่มีกระสุนในรังเพลิงหันไปในทิศทางปลอดภัยยิงทิ้งครับ ถอดสไลด์ออกก่อนนะครับ ให้เหลือแต่ตัวสไลด์เปล่าๆแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำลีเช็ดหน้าแม่บ้านครับ ชุบน้ำยาล้างเล็บครับ ทำความสะอาดสไลด์ครับ ถูถูครับ จนคราบมันหายนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าให้คราบมันหายนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ สังเกตดูผิวมันจะด้านๆนะครับ เพราะว่าคราบมันมันถูกชำระล้างไปนะครับจากนั้นครับผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ เช็ดครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาแกะตัวผลิตภัณฑ์กันนะครับ แกะแล้วก็เล็งครับ ให้ตรงกลางครับ ผลิตภัณฑ์สามารถขยับได้นะครับ บางท่านชอบด้านหน้าสไลด์ก็เลื่อนขึ้นไปจนชิดนะครับ บางท่านชอบกลางสไลด์นะครับ ก็ขยับมาด้านหลังได้นะครับ ส่วนตัวผมจะชอบประมาณกึ่งกลางครับ ไม่มากไม่น้อยครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูบลงด้านข้างนะครับ ลูบลงด้านข้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ทำมาพอดีพอดีครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับ พอดีพอดีครับ ใช้งานสะดวกสะดวกครับ หลังจากนั้นใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์รีดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งง่ายครับ มาลองทดสอบกันดูนะครับ ขึ้นลำครับ ได้เลยนะครับ ใช้เพลทเช็คดูได้ ขึ้นลำหน้าสไลด์ได้ครับ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ จากทางร้านเรานะครับ NEORNEE Tactical Grips ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ NEORNEE Tactical Grips.